สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเป็นคลิปตอบคำถามนะคะของซีรีส์ระบบการขายเนาะ อันนี้เป็นคลิปที่ 5 แล้วนะคะ มีคำถามถามมาว่าอยากสร้างฟอร์มที่เอาไว้เพิ่มสมาชิกลงในตาราง โดยมีปุ่มกดเพิ่มแทนการกดด้านล่างเพราะมันตัวเล็กนะคะ คิดว่าน่าจะเข้าใจคำถามเนาะเดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ นี่เป็นโปรเจกต์ขายที่เราเริ่มทำกันเนาะเราถ้า ครั้งที่แล้วเราทำฟอร์มไปแล้วนะคะ ในคำถามเนี่ยเข้าใจว่า หมายถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ หมายถึงตรงนี้เนาะ ปุ่มด้านล่างตรงนี้นะคะ เพราะว่าปกติถ้าเราเพิ่มข้อมูลเนี่ยเราก็จะกด ตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ทีนี้ การที่จะเอาตรงนี้ออกเนี่ยนะคะ เราไปที่ property นะคะ ไปที่ form เรากดที่ตรงนี้เนาะ เราจะเห็นว่าคุณสมบัติตรงนี้นะคะ ให้เป็น form แล้วไปที่รูปแบบนะคะ รูปแบบเราจะเห็นเลื่อนๆมาปุ่มนำทางตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกปุ่มนำทางนะคะ เราไปเซต property ปุ่มนำทางให้เป็นไม่ใช่นะคะ ปุ่มก็จะหายออกไปแล้ว นะคะ ตรงนี้ปุ่มหายเนาะ ก็จะมีแค่นี้นะคะสำหรับปุ่มหายไปแล้ว ก็ หวังว่าจะตอบคำถามตรงคำถามนี้นะคะ ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปทำข้อมูลเพิ่ม ไปทำฟอร์มเพิ่มข้อมูลนะคะ โดยที่ ไม่ใช้ wizard เราจะไม่ใช้ wizard นะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มกันเองนะคะ ก็คลิปนี้มาตอบคำถามนิดเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ